สวัสดีจ้า วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 เดือน 10 นะคะ พ.ศ. 2024 ขณะนี้เวลา 9 โมงเช้าของประเทศญี่ปุ่นนะคะ อากาศปลอดโปร่ง มีแดดแล้วก็ลมเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ก็เลยพามารับชมต้นส้มที่กำลังจะสุกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ มองดูนะคะ ยายก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะคะ สวยมากๆนะคะ ต้นนี้แล้วก็ดกด้วยค่ะนะคะ กำลังอีกสักหน่อยก็เก็บทานได้นะคะ สวยมากๆนะคะ ที่จริงอยากจะให้เสียงธรรมชาติมากกว่า แต่ว่ามีเสียงรบกวนหลายอย่างเนาะ ยายก็เลยมาพากย์เอานะคะ อยากให้รับชมต้นส้มสวยๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยนะคะ คนญี่ปุ่นนิยมปลูกต้นส้มไว้ในบ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลและก็เก็บทานได้ แล้วก็สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ ปลูกหนึ่งต้นเนี่ย โอ้โห คุ้มแล้วดกมากๆเลยนะคะ เพราะดินฟ้าอากาศที่นี่ดีนะคะ นี่นะคะ ผลส้มนะคะ อยู่เตี้ยๆนะคะ สามารถจับได้เลยค่ะ สวยมากนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกส้มสวยๆนะคะ กำลังจะอีกอาทิตย์หน้าก็น่าจะเหลืองเต็มที่นะคะ ทุกคนเก็บทานได้นะคะ ตอนนี้ก็ทานได้นะคะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ในบริเวณบ้านของคนประเทศญี่ปุ่นนะคะ พอดียายออกมาเดินก็เลยเห็น เลยอดเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ นี่รับชมนะคะ ต้นส้มสวยๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าดี แล้วก็เนี่ยในบ้านคนเขาก็จะทำไว้อย่างนี้เลยนะคะ สวยงามน่าชมมากๆค่ะ นี่พื้นดินเขาในหน้าบ้านนะคะ มีต้นเดียวแต่ดกมากๆ คุ้มค่า <laughs> สามารถเก็บกินได้ในบ้านเนาะ สวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ ยายก็นะคะ เอามาให้ดูนะคะ มาให้ชมกันเนาะ สวยมากเลยส้มนะคะ รับชมส้มเนี่ย ต้นนี้รู้สึกสมบูรณ์มากนะ ไม่แตกนะคะ มีอีกต้นหนึ่งที่เขาแตกระหว่างการเจริญเติบโตเนี่ย แต่ต้นนี้นะ สวยงามแล้วก็สวยมาตลอดเลยนะคะ ท้ายนี้ยายก็ขอขอบคุณทุกการรับชม และก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนานะคะ วันนี้ก็ขอให้พักผ่อนให้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า